สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับเกี่ยวกับเรื่องประเด็นเงินช่วยชาวนาไร่ละพันนะครับ ที่ยังไม่เสนอครม.อนุมัติจ่ายสักทีนะครับมันเป็นเพราะอะไรนะครับวันนี้เราจะมาเสนออีก นำเรียนหรือว่านำมาวิเคราะห์นำมาคุยกันกับท่านผู้ชมทางบ้านที่เป็นชาวไร่ชาวนาที่ยังรออยู่นะครับตอนนี้ มันมันยังมีประเด็นนะครับทำไมที่ยังไม่เสนอเข้าครม.สักทีนะครับ จากการติดตามข่าวสารนะครับเราก็มาวิเคราะห์แล้วมาคุยกันนะครับผิดถูกก็ ไม่เป็นไรพี่น้องก็ยังรอเหมือนเดิมมาแหละผิดหรือถูก ในการวิเคราะห์แต่ว่าเป็นอย่างนี้นะครับ เรื่องที่จะเสนอเรื่องช่วยชาวนาไร่ละพันรายละไม่เกินยี่สิบไร่เข้าที่ประชุมครม.นั้น ตอนนี้เนี่ยที่ยังไม่เสนอที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่เสนอเข้าที่ประชุมครม.เนี่ย มันก็มีประเด็นหลายฝ่ายที่ทุกคนทุกท่านได้อ่านข่าวและติดตามโพสต์ต่างๆทางโซเชียลทาง สังคมออนไลน์ต่างๆนะครับบ้างก็ว่ารัฐบาลถังแตก บางคนที่เจาะลึกหน่อยก็ว่ายังมีความไม่เรียบร้อยด้านข้อมูล นะลงทะเบียนโน่นนี่นั่นยังเรียบเรียงไม่เสร็จ ล่าสุดนี่ก็บอกว่า ต้องรองบประมาณหกสี่ นะจะใช้เงินงบประมาณของปีงบประมาณหกสี่ และก็ เงินงบประมาณหกสี่ยังประกาศใช้ไม่ทันในวันที่หนึ่งตุลานะครับ ประเด็นนี้ก็ตัดไปแล้วนะถึงวันนี้ถึงวันที่สิบตุลาประเด็นงบประมาณหกสี่ยังไม่ประกาศใช้ตัดออกไปได้เลยเพราะ เขาประกาศใช้แล้วนะครับ ประกาศเมื่อวันที่เจ็ด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามประกาศใช้งบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสี่และให้มีผลย้อนหลังมาตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาเรื่องงบประมาณ หกสี่ทางนั้นก็ใช้ได้นะครับทีนี้เหลืออะไรที่ยังไม่นำเสนอสักที ประเด็นที่จะนำเล่าให้ฟังวันนี้ ก็คืออย่างนี้นะครับ ก่อนที่จะนำเข้าเสนอครม.นะครับครม.เพื่ออนุมัตินะครับคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัตินะครับอนุมัติ อนุมัติโครงการอนุมัติ งบประมาณนะครับส่วนวันจ่ายคณะรัฐมนตรีไม่ไม่ไม่ได้เป็นคนบอกนะครับวันจ่ายนั้น จะหลังจากคณะรัฐมนตรีอนุมัติแล้วหน่วยงานที่ทำหน้าที่ด้านนี้จะประสานงานกันและในที่สุดก็จะประกาศวันจ่ายออกมาเข้าบัญชีเมื่อไรอะไรยังไงนั้นเป็นเรื่องของธกสส่วนข้อมูลจะนำไปให้ธกสดำเนินการโอนนั้นเป็นกระทรวงเกษตรนะกรมส่งเสริมการเกษตรเป็นผู้ ดูแลข้อมูลการขึ้นทะเบียนปลูกข้าวนะการ ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรใครปรับปรุงไม่ปรับปรุงใครมีสิทธิ์นะนี่เป็นกรมส่งเสริมการเกษตรนะ มันจะมีการประสานงานการภายหลังแล้วก็ประกาศมาโอนออกมานั่นต้องครม.อนุมัติก่อนทีนี้ที่ยังไม่อนุมัติที่ยังไม่เข้าครม.สักทีนี่ประเด็นอยู่ที่ ฟังชัดๆครับฟังชัดๆเรื่องอื่นพร้อมหมดแล้วก็คืองบประมาณประกาศใช้แล้วปีหกสี่อ้าวพร้อมเหลืออะไรที่ยัง ไม่ไม่เข้าครม.สักที เหลือจะต้องนำเข้าที่ประชุมนบขอีกครับ ย้อนหลังเมื่อวันสองวันเลืออาทิตย์กับย้อนหลังไปอาทิตย์หนึ่งสัปดาห์มานี้ มีการประชุมนบขอีกหรือยังครับ ยังครับยังไม่มีนบขต้องการอะไรอีกนบขต้องการรายละเอียดเรื่องประกันรายได้ข้าวครับ คือหลักเกณฑ์ต่างๆต้องเอามาให้ชัดเจนปรากฏว่า ตอนนี้ยังไม่มีการประกันไม่มีการยังไม่มีการประชุมนบขเพราะฉะนั้น เรื่องจะยัง ถ้ายังไม่ประชุมนบขอีกเรื่องจะยังไม่ เข้าที่ประชุมครม.เพราะก่อนจะเข้าประชุมครม.ต้องผ่านที่ประชุมนบขก่อนนบขต้องการ ส่วนงานที่เกี่ยวข้องไปทำรายละเอียดมาให้ชัดเจนและทำหลักการให้เนียบที่สุดงบประมาณใช้เท่าไหร่ อะไรยังไงหลักเกณฑ์เป็นยังไง ประกันรายได้ข้าวครับต้องไปทำหลักเกณฑ์มาใหม่ พอทำหลักเกณฑ์มาใหม่แล้วนำมาเข้าที่ประชุมครม.ใหม่นะครับนำมาเข้าที่ประชุมนบขใหม่นบขเห็นชอบอีกครั้งครับจึงจะเสนอเข้าที่ประชุมครม.เห็นไหมครับ เรื่องที่มันไม่เข้าที่ประชุมครม.สักทีก็เป็นประเด็นนี้นะครับทีนี้เกี่ยวอะไรกับไร่ละพันน่ะรายละไม่เกินยี่สิบไร่เป็นเงินสองหมื่นน่ะ ประกันรายได้ก็ประกันรายได้เข้าไปสิมัน ในคราวประชุมนบขก็ต้องเอาเรื่องนี้เข้าเหมือนกันครับว่ามีรายละเอียดโน่นนี่นั่นเพราะเรื่องไร่ละพันรายละไม่เกินยี่สิบไร่ยี่สิบไร่นี่เป็นมาตรการเสริม เสริม เพิ่มเติมเข้าไปเพื่อช่วยชาวนาส่วนประกันรายได้เนี่ยจะเป็นมาตรการหลักนะครับมาตรการหลักที่จะช่วยชาวนาในคราวที่ราคาสินค้าทางการเกษตรเนี่ย ขายไม่ได้ราคาตามที่รัฐบาลประกันเอาไว้ประกันราคาเอาไว้นะครับมันมันมันพ่วงกันมันอยู่ด้วยกันนะจะต้อง ผ่านที่ประชุมนบขอีกครั้งก่อนแล้วจึงนำเข้าที่ประชุมครม.นะครับ ทีนี้ มีคนเจาะประเด็นเข้าไปอีกว่าสิบสองตุลาคมจะนำเข้าที่ประชุมครม.ไหมตอบไม่ได้เลยครับ ที่แน่ๆสิบสองตุลาเนี่ย เรื่องประกันรายได้ข้าวไม่เข้าแน่นอนเพราะเรื่องประกันรายได้ข้าวจะต้องนำเข้าที่ประชุมนบขอีกรอบก่อนนะครับ ถ้างั้นถ้าไม่นำเรื่องประกันรายได้เข้าที่ประชุม คณะรัฐมนตรีในวันที่สิบสองตุลานะครับ เรื่องช่วยชาวนาไร่ละพันไร่ละไม่เกินยี่สิบไร่จะเข้าได้ไหม ก็คงยากครับเพราะว่ามันจะต้องเข้าไปพ่วงเข้าไปเป็นของคู่กันนะจะมีอะไรเข้าก่อนเข้าหลังมันคงไม่ได้ เอ้าการวิเคราะห์เราจะแม่นหรือไม่แม่นรอดูพรุ่งนี้ครับสิบสองตุลาคมช่องของเราวิเคราะห์ว่า ไร่ละพันไร่ละไม่เกินยี่สิบไร่ยังไม่เข้าที่ประชุมครม.แม่นไม่แม่นก็พิสูจน์กันพรุ่งนี้นะครับแต่ถ้าเราไม่แม่นก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าเราแม่นเนี่ยก็ ติดตามดูต่อไปว่าเราจะเอาอะไรมาเสนออีกนะครับในคราวต่อไปแล้วก็วันไหนเขาจะเข้าเราจะเกาะติดมานำเสนอให้ทราบอย่างแน่นอนเพื่อพิสูจน์ความน่าเชื่อถือในข้อมูลของเราฟันธงครับพรุ่งนี้ไม่มีการนำเข้าที่ประชุมครม.ในเรื่องของ ไร่ละพันไร่ละไม่เกินยี่สิบไร่ไม่เชื่อคอยดูครับสวัสดีครับ